นิทานเรื่อง ลากับหมาป่า ลาตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าในทุ่งอย่างเพลิดเพลิน บังเอิญหมาป่าตัวหนึ่งผ่านมาเห็นเข้า ก็คิดจะจับกินเป็นอาหาร ลารู้ว่าภัยกำลังจะมาถึงตัว จึงแกล้งทำเป็นเจ็บเท้า แล้วขอร้องให้หมาป่าช่วย ท่านช่วยดึงหนามที่ตำเท้าข้าอยู่ออกให้หน่อยได้ไหม หมาป่าถามว่า แล้วทำไมข้าถึงต้องช่วยเจ้าด้วยล่ะ ถ้าท่านไม่ดึงหนามออกก่อน แล้วท่านกินข้าเข้าไป หนามมันก็จะไปตำคอท่านน่ะสิ หมาป่าเห็นว่าลาพูดมีเหตุผล จึงก้มลงไปจะดึงหนามออกจากเท้าลา ลาได้จังหวะก็เตะเข้าที่หน้าหมาป่าเต็มแรง แล้วรีบวิ่งหนีไป หมาป่าได้แต่บ่นกับตัวเองว่าทำไมข้าถึงได้พยายามช่วยมัน ทั้งที่ข้ารู้วิธีการกินมันแท้ๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความประมาททำให้คนฉลาดมีโอกาสเสียท่าคนที่โง่กว่าได้